สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำโปรดีๆนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะครีมพิชาไวเซตหรือเซรั่มพิชานะคะ พิชาไวเซตเซตละ 450 บาทนะคะ ส่วนเซรั่มพิชานะคะขวดละ 250 แล้วก็ถ้าสมมุติว่าใครนะคะใช้พิชาครบ 5 ชุดแล้วค่ะ สามารถนำกล่องเปล่านะคะมาแลกพิชาไวเซตได้เลยฟรีๆ1กล่อง ถ้าใครอยากได้หมวกสวยๆแบบนี้นี่จะมีสีขาวแล้วก็สีดำนะคะ สีดำนี่ก็คือ ออกใหม่เลยนะคะ สามารถสั่งซื้อพิชา 20 เซตหรือเซรั่ม 20 ขวดนะคะ ก็ได้หมวก 1 ใบเช่นเดียวกัน พิชา 10 เซรั่ม 10 ก็ได้หมวก พิชา 15 เซรั่ม 5 ก็ได้หมวก เซรั่ม 15 พิชา 5 ก็ได้หมวกนะคะ แล้วแต่ rate การส่งเลยนะคะ ราคาก็จะแตกต่างกันไปแต่ว่า สิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือได้หมวกแน่นอนสวยไหม ก็ถ้าใครสนใจนะคะสามารถ inbox ได้เลยนะคะนี่ครีมพิชา นี่เซรั่มพิชาสั่งซื้อได้เลย แล้วก็อย่าลืมนะคะครีมพิชาไว้เซ็ตใช้แล้วสวยขายแล้วรวยไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ นอกจากนี้นะคะยังมีของสัมมนาคุณอีกมากมายเลย สามารถสอบถาม inbox เข้ามากันเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมซื้อพิชากับตัวแทนที่มีบัตรเท่านั้นนะ พิชาไวเซ็ตใช้แล้วสวยขายแล้วรวย อยากมีเงินมีทองมีครีมดีๆใช้ ต้องพิชาไวเซ็ตเท่านั้นนะคะ